สวัสดีครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาทำบุญที่วัดก็เลยมาปล่อยปลาให้อาหารนกให้อาหารปลา ก็ถือเป็นกิจกรรมมารับพลังบวกนะครับ แล้วก็เป็นการท่องเที่ยวเป็นตัวด้วย ก็เลยอยากจะเชิญชวนใครว่างๆนะครับ ก็มาให้อาหารนกให้อาหารปลากัน ถือเป็นการทำบุญร่วมกันนะครับ สะสมบารมีไปทีละเล็กละน้อยนะครับ ก็ไม่ต้องไปสะสมอย่างอื่นละสะสมเรื่องราวพวกนี้ละผมคิดว่ามันน่าจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ดีขึ้นในที่นี้ก็คงสบายอกสบายใจที่ได้ทำสิ่งดีๆแค่นั้นแหละครับผมอย่าลืมนะครับ ถ้าใครว่างก็เชิญชวนมาทำบุญร่วมกันนะครับ สวัสดีครับและใครไม่มีเวลามาทำบุญนะครับ ก็เชิญอนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับ ก็ถือว่าจะได้ทำบุญร่วมกันไปด้วย